ออกกล้องทุกวันก็ไม่ได้แปลว่าดังนะ ใครที่คิดว่าโอ้โหออกกล้องทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปไลฟ์ ทำแบบนี้ทุกวันดังแน่ๆเลยนะคะ คือความจริงคุณต้องรู้อย่างนี้นะ ทุกการออกกล้องทุกการทำคลิปทำไลฟ์นะคะ หลายคนก็คือไม่รู้จุดประสงค์ว่าทำไปเพื่ออะไร หรือไม่รู้ว่าไอ้คลิปไลฟ์ของคุณเนี่ย มันมีกลุ่มเป้าหมายที่ดูจริงๆอ่ะ พร้อมที่จะเป็นลูกค้าคุณด้วยนะ มากแค่ไหนนะคะหลายคนคือทำคลิปเรื่อยเปื่อยไลฟ์เรื่อยเปื่อยสำคัญคือคอนเทนต์ ไม่ได้สื่อตรงว่าใครควรดูและใครควรฟัง สำคัญเลยนะคะอย่าออกกล้องเรื่อยเปื่อยอย่าทำคลิปเรื่อยเปื่อยอย่าไลฟ์เรื่อยเปื่อยเพราะว่ามันคือพลังงานของคุณ คลิปไลฟ์นะคะพวกนี้มันจะดูดพลังงานคุณ คุณไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นคนดู และดูแล้วต่อยอดได้ด้วยนะอย่าทำคลิปเรื่อยเปื่อยอย่าทำไลฟ์เรื่อยเปื่อยอันนี้ย้ำเพราะคุณจะไม่เสียเวลาและจะไม่เสียพลังงาน